นะพี่เดซี่ช็อกวงการเลยนะต้องบอกว่าพี่ไก่วรายุฑเนี่ยเคยแต่งงานกับชายคนหนึ่งนะคะดังมากๆดังมากๆนะคะแล้วตอนนี้เห็นว่ามีรูปออกมาว่อนเน็ตแล้วนะคะต้องบอกว่า ตอนนั้นนะพี่ไก่ก็เปิดเผยว่าเป็นความรักที่ใสบริสุทธิ์มากๆแล้วฝ่ายชายอ่ะเขาเป็นคนดังนะ เป็นคนดังเป็นดารานี่แหละเป็นคนดังและฝ่ายชายเขาก็รับได้ครอบครัวฝ่ายชายก็รับได้เขาก็ไปมาหาสู่บ้าน ทั้งสองบ้านกันนะบ้านพี่ไก่วรายุฑบ้านผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคแล้วเขาไปแต่งงานกันที่ญี่ปุ่นด้วยนะเธอแต่ตอนนั้นน่ะสังคมไทยมันรับไม่ได้ไงนึกออกเปล่าสังคมไทยมันรับไม่ได้มันก็เลยไม่มีการเปิดเผยแต่ปัจจุบันเนี้ยสังคมไทยรับได้แล้วไง สังคมไทยรับได้แล้วว่าใครจะรักกับใครใครแต่งงานกับใครแม้แต่คนในวงการบันเทิงใครจะเปิดเผยว่าใครรักผู้ชายรักผู้หญิงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา มากๆนะเราก็ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความดีใจกับพี่ไก่วรายุฑด้วยนะคะเห็นว่าตอนนี้คบกับหนุ่มเกาหลีแล้วแต่ส่วน ดาราดังคนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้เนาะว่าตอนนี้เขาไปคบกับใคร